สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทบทวนสูตรหวยไทยชมกันนะครับว่ามีสูตรไหนที่เข้าบ้างและหลุดบ้าง เพื่อไว้เป็นแนวทางในงวดต่อไป เลขที่ออกงวดนี้ออก044กับ32นะเรามาดูสูตร แต้ม10หน่วยบนเข้าอยู่เนาะสูตรนี้แต้มเข้าสามัคคีกันแต้ม8 0 4 4 4บวก4เท่ากับ8 8แต้ม8มา แต้ม8เด่น10หน่วยไม่เข้านะ มาเข้าหลักร้อยเดี๋ยวจะใช้เป็น หลักร้อย2สูตรแล้วก็หลักหน่วยให้หลัก10หน่วยสูตรหนึ่ง สูตร A สูตร B เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้4 4มีแต้ม8มาเด่นไม่มีทั้งสอง จะไม่จับชนจะใช้สูตรที่เข้านะมา เด่น10หน่วย แต้มมา1สูตรที่เข้าคือ แต้ม10หน่วย เข้านะ แต้ม8แต้ม110หน่วย6044ให้110หน่วยก็48แต้ม8แต้ม8มี5หลุดไป3สูตร แต้มไม่เข้า แต้ม10หน่วยเข้าแต้ม110หน่วยไม่เข้าร้อยบน0บน44ร้อยบนมี6ตัวผิด2สูตร ผิด2สูตรเลยจับไม่เข้า โต๊ด2ตัวบนสูตร A 0 4 4 6 4 4สูตรนี้ถูกสูตรนี้ผิด สูตรนี้ถูก มันผิด2สูตร1มันก็เลยจับไม่เข้าแล้วไง สรุปจึงไม่เข้า งวดที่แล้วเขาเข้าอยู่นะ โต๊ด A งวดที่แล้วเข้า งวดนี้หลุด โต๊ด B งวดนี้0 4 4สูตรนี้สูตรนี้เข้า3สูตรผิด1สูตร เราเลยจับไม่เข้าเนาะ สูตร B งวดที่แล้วเข้านะ แต่งวดนี้ไม่เข้า มันเข้าได้มันก็หลุดได้หลุดได้มันก็เข้าได้มัน เหมือนกันนั่นเอง โต๊ด3ตัวบน 044 เข้าสูตรนี้สูตรนี้เข้าสองสูตรนี้เราจะให้สูตรนี้เทียบชน3ตัวบน แต่2ตัวบนจะเข้าทุกๆสูตร4 4แต่ในสูตรนี้มี0สูตรนี้จะใช้เป็น ตัว2ตัวบน EP ที่6 4 4มีนะแต่มันไม่มีเลขเด่นนะ ไม่ชนเด่น แต้มได้แต่เด่นไม่ได้ก็เลยพลาดไป4 4สูตรนี้จะเข้าอยู่2ตัวบนเนาะ ตัว3ตัวบน A ตัว 3A ฮะเข้าอยู่4 4โต๊ดตัวนี้โต๊ดที่มี7โต๊ด 2B ตัว3ตัวบน B ไม่ใช่สูตรนี้เข้าอยู่4 4เข้า3ตัวบนแต่สูตรนี้ไม่เข้าเข้า2ตัวบนไม่มี0ตัวนี้ผิด3ตัวบนนั่นเองแต่เข้า2ตัวบน3ตัวบนยังไม่มี0มี4 4 4มีอยู่ในนี่ แต้มเด่นไม่ได้มันก็เลยไม่ได้เนาะ จะเข้าอยู่สูตรนี้3ตัว 3B ตัว 3B เข้า4 4ตัวบน0A ออกเลย0 4 4นะ4 4เข้า3สูตรเข้า2สูตรลบ สูตรนี้ยังไม่เข้าเนาะ งวดนี้ งวดที่แล้วเขาเข้านะ เอา62 0A นะ งวดนี้หลุดนะสูตรมันก็มีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดา งวด2ตัวบน B 4 4 4เข้าหลัก10หลักหน่วยไม่เข้า เข้าหลัก10นะ4เข้าอยู่10 10 10บนสูตร B 10บนสูตร B นะ10บน มีบน B เข้า4อยู่ แต่หน่วยไม่เข้า เท่ากับไม่เข้า 4 บนตรง 4 10ไม่เข้า หน่วยเข้า เท่ากับไม่เข้า หน่วยบน 4เข้าอยู่ หน่วยบน 4 เข้า 4 หน่วยบน 10 บน หน่วยบน สูตรสรุป 4 รวม A B C 7 สูตรผิด 3 สูตร 10 สูตรผิด 3 สูตรตั้ง 10 และหน่วย สูตรสรุปจึงจับไม่ได้ 4 4 เด่นหลุด เสียดายเด่นหลุด แต้มได้เด่นหลุดเด่นหลุด2สูตรจึงทำให้ ดึง 4 4 ออกมาไม่ได้ที่จริง 4 4 ก็มีอยู่ มีอยู่แต่ดึงออกไม่ได้เพราะ เด่นมันหลุด เทียบส่วน2ใน3ถ้าใช้แต้มอย่างเดียว ก็จะดึง 4 4 ได้เพราะแต้ม8มันด้านไปติดข้างล่าง3 3 2 3บนมันออกล่างเลย2 3 2 3บนเข้าล่างเลยบนเลย2 3 บาทจริง คัดออกมาไม่ได้เนื่องจากสูตรหลักที่ใช้สรุป มันหลุดไป มาเข้าล่างเฉยเลย เท่ากับหลุดนะครับ คัดออกมาไม่ได้ว่ากันใหม่ นี่มาดูล่าง แต้มล่างมาดูแต้มล่างก่อน แต้มล่าง ทางออก35ให้32แต้ม5แต้ม5 6หลุดไป2สูตรมา6 8สูตรได้ไม่6แสดงว่าหลุดไป2สูตร ไม้แต้มจับหลุดเนาะแต่เด่นล่างนี่มา32เด่นล่างมาทั้ง2สูตร มากมาย1แต้มไม่เข้านะ ให้เด่นเข้า เด่น ล่างเข้า2สูตร ต้นล่างสูตร A 32แล้ว32 32มาสูตรนี้ อันนี้มีแต่2 32มาสูตรนี้ ปิดสูตร1มันก็เลยหาย3ไป1ตัวให้มา2 2 2 2มา1ตัว ทำให้ไม่จับคู่ตุ๊ด ไม่ได้นะ ว่ากันใหม่ บนล่างสูตร B ล่างสูตร B เรา32 32เข้าสูตรนี้ เราก็เข้าสูตรนี้ สูตรนี้3หายอีก มาจึงมา2ตัวเดียว ห้องสูตรผิด1สูตรจึงทำให้ จับคู่ไม่ได้32สูตร C ล่างออก32 3ตัวเดียวหลุด2ไม่มี ถ้า2ไม่มีหลุดตัวนี้หลุด ตัวนี้ก็หลุดมา2ตัวเดียวหลุดทั้ง2สูตร3สูตร คราวนี้เราปรับให้มันเป็น1 2 3 4 5 6 7 7ตัวจะได้32เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นี่คือไม่เข้านะ ทางตรงสูตร A ทางตรงสูตร D สลับเดี๋ยวหลุด ที่แล้ว 0 0เข้า10นี่เข้า10อีกแล้ว10นี่เข้าดีนะ32ทางตรงสูตร A เข้าอยู่ทางตรงสูตร A ทั้ง10และหน่วย32 32แต่แต้มไม่ให้นะเด่นให้อยู่นะเด่นให้ทั้ง2สูตร2บวก32แต่ แต้มไม่ได้เอาเลยไม่ได้ดึงออก ถูกอยู่ตอนนี้เนาะ เอา10ล่าง A มา3อยู่แล้วก็หน่วยล่าง A 2ก็ไม่ถูกอยู่ สูตร B ออก32อันนี้ ไม่ครบ หลุด1สูตรไม่เป็นไร เราเพิ่มตำแหน่งนี้ มันครบ8ตัว1 2 3เพราะมัน ยืนมันต้อง8 1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าปรับเป็น8มันก็จะได้มันจะเข้าอยู่2 2เข้า2 2 2โอเค หลุดไป1สูตรจึงหลุด 4 5ถ้าปรับเป็น8มันจะเข้าอยู่เนาะ สิบล่าง B หน่วยล่าง B 3 2โอเค จะใช้ในการเสียงวดต่อไป ล่าง C ของตัวล่างตรง C 3 2 3ปิด2สูตรเลยวันนี้ สูตรเดียวเพิ่งหลุดไป2อันนี้ตัวนี้ปรับมานี้ นี่หลุดไปนี่ถูกไปถูกนี่หลุด ก็ปรับให้มัน1 2 3 4 5 6 6 7มันจะขาด2ตัวปรับเป็น2โอเค สูตรที่ใช้ในการสรุปในงวดต่อไป เหลือล่าง4 3 6เหลือล่าง4นะ ล่าง4อันนี้ดูไปก่อน อาจจะช่วงนี้จะเอาไว้จะพิจารณา งวดที่16เอาไว้พิจารณา ในการสรุปต่อไป รวม วันนี้ ล่างตรงสูตรนี้ สูตรรวม เข้าแต่หลักหน่วย รวมเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะ หลัก10 3 10หลุดไป2สูตร เพราะมัน10สูตรเนาะหลุดไป3สูตร2อันนี้หลุดไป1สูตร แต่ดึงมา ถูกอยู่ หลัก10ไม่ผ่าน หลัก10คัดไม่ถูกก็เลยไม่ผ่านนะครับ สรุปจึง ดึงออกไม่ได้เนื่องจากแต้มหลุดเสียดายแต้มหลุด ถ้านั้น32ก็มีอยู่นะดึงออกมาได้อยู่ ตรง อันนี้มันไม่มี32เลยเนื่องจากแต้มหลุดสูตรเดียวเหรอลืม ใช้เป็นสูตรรวมนะ ถ้าใช้แบบบนนะ2สูตร2ใน3นั่นจะดึงออกมาได้32พอดีสูตรรวม2 3 4 5 9รวมไปที่เดียว ก็เลย32จึงไม่ได้ดึงออกมายังไม่มีเลย ไม่เป็นไรเลยมากเลย คลิปสุดท้ายใน EP ที่23นี่เนาะ หลังจากสรุป สูตรไม่เด่นล่าง ตัวนี้เข้าเลยแต่ แต้มหลุด เด่นมาอยู่นะถูกตัวสำรองนะเด่น3 3 3 2สูตร สูตรนี้สูตรพิเศษ เข้าอยู่สูตรไม่เด่นล่าง เอาไว้พิจารณางวดต่อไปสูตรนี้นะ สูตร ไม่เด่นล่าง เด่นล่าง เท่ากับ เด่นเท่ากับจับคู่เด่นล่างได้ จับคู่ เด่น2ตัวล่างนั่นเอง อันนี้สูตรที่เอาไว้พิจารณาสรุปเป็นพิเศษในงวดต่อไปนะครับ ทบทวนสูตรก็ตามนี้นะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดสูตร ล่างงวดที่แล้วบนแล้วเข้ามากกว่าล่างงวดที่นี้ล่างเข้ามากกว่าบนนะ สูตรที่เข้าก็ ให้ดูแล้วนะครับ ไว้ว่ากันใหม่งวดต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ